มาครับ สวัสดีครับ วันนี้ทางอู่เรา อยู่ที่ขนส่งจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เอารถ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงมาต่อ ภาษีให้ลูกค้านะครับ นี่นะครับ ขนส่งจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เอามาต่อภาษีเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ต่อภาษีเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้กำลังจ่ายตังค์อยู่นะครับ ตรวจสภาพผ่านแล้วนะครับ นะครับสำหรับคันนี้ติดมัดจำแล้วนะครับ จากลูกค้าทางจังหวัดลพบุรีนะครับ เราก็ดำเนินการ ประกอบ แล้วก็ตกแต่ง นิดหน่อยให้ลูกค้านะครับสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมทำอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวดูภายในกันก่อนเลยนะครับ นี่นะครับสำหรับภายในนะครับ คันนี้มีแอร์ มีแอร์ มี power นะครับ แล้วก็ติดวิทยุเครื่องเสียงให้นะครับ ไม่ตอนนี้ขึ้นขึ้นแค่ความร้อนนะครับ น้ำมันกับความเร็วไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวต้องให้ช่างเขาเช็คอีกทีนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพารีวิวรอบๆนะครับ ตอนนี้รถที่อู่ยังเหลืออยู่นะครับ ยังเหลือคัน เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสิบ แรงหัวการ์ตูนนะครับ ที่ผมมัดจำไว้ อ่า สองสามวันที่แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปเอาเลยนะครับ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ เดี๋ยวจะเอามาแต่งสภาพประมาณนี้ ใครที่อยากได้ไปใช้งานนะครับ สภาพประมาณนี้ ราคาไม่แพงเท่าไหร่นะครับ สามารถโทรมาสอบถาม ได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง หก สี่ นะครับ คันนี้จบไปที่ สามแสน สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับสำหรับ เอ็น เค เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงคันนี้นะครับ นี่นะครับ ผมได้ถ่ายคลิป คัสซีให้ดูแล้วนะครับ ครั้งหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันอีกนะครับคัสซี ครับ กระบะคันนี้เป็นกระบะ เป็นพื้นเหล็กนะครับ กระบะตรงเหล็กพื้นเหล็กนะครับ เป็นกระบะเหล็กนะครับ อันนี้รถปีสี่สามห้างแท้นะครับ ห้างแท้ปีสี่สามนะครับ นะครับ ครับ เดี๋ยวกลับไปเก็บงานนะครับ ไปขัดหน่อยนะครับ ตอนนี้รีบประกอบ <laughs> เลยยังไม่ได้ขัดเก็บเท่าไหร่นะครับ ดูด้านท้ายหน่อยนะครับ ครับอู่เราจะทำออกมา ประมาณนี้นะครับอู่เรานะครับ อันนี้ก็ได้ไฟ แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี ท้ายนะครับ อู้แล้วก็ แอล อี ดี ด้านข้างนะครับ แอล อี ดี ด้านข้าง น็อต สุบล้อนะครับ นี่นะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราเดินทางไป รับตัว เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสิบ เลยนะครับ เดี๋ยวอ่า เดี๋ยวผมตัดไปอีกคลิปหนึ่งแล้วกันครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีนะครับ